สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยใช้ผู้บ้าคลั่งเชลซีครับเราดูข่าวเชลซีเช้านี้กันดีกว่านะครับผมว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างครับเชลซีเช้านี้ อาสปริโกต้าเชื่อสิงเขี้ยวคมขึ้นเพราะสองตัวรุกหน้าใหม่นั่นเอง โดยกันนี้ทางเซซ่าอัสปริโกต้านะผมกัปตันเชลซีสวมบทอาโฆษกสโมสรอวดสรรพคุณสองผู้เล่นหน้าใหม่อย่างชิโมแวนเนอร์กับฮาคิมซีเยสว่าแค่เห็นผลงานซ้อมแค่ไม่กี่มื้อก็ทราบเลยว่าของจริงมั่นใจเลยว่าซีซั่นนี้สิงห์ครามเชลซีตัวนี้จะเขี้ยวเล็บคมยิ่งกว่าเดิม โดยกันนี้นะผมเชลซีขยับตัวเร็วตลาดซัมเมอร์ สองพันยี่สิบ นะฮะ เมื่อลากเอาแวนเนอร์มาจากแอร์แบไลซิก ส่วนซีเยสสลับสีเสื้อจากอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมค่าหัวรวมกันประมาณ เก้าสิบ ล้านปอนด์นับเป็น choice ที่โดดเด่นเพื่อแทน สอง ตัวเก่าผู้หมดสัญญาอย่างวินเรียน และก็เปโดโรดิเกส โดยฐานะอัสปริโกต้าอยู่กับทีมมานานนะผ่านผู้จัดการทีมมาก็หลายคน จึงกล้าแสดงความคิดเห็นมาว่า สอง ตัวใหม่คนนี้ยกระดับเกมรุกขึ้นไปอีกขั้นอย่างแน่นอน โดยทางอัสปิริโกต้าได้บอกเลยว่าพวกเขาทั้งคู่นั้นปล่อยของออกมาระหว่างมื้อซ้อมตลอด สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งแข้งชาวสเปนิชคนนี้ได้กล่าวกับเว็บไซต์สโมสร โดยหนึ่งในไฮไลท์ในการฝึกก็คือท่าไม้ตายพลิกยิงเต็มข้อของแวนเนอร์ โดยเราเคยเห็นศักยภาพเกมรุกของทั้งสองคนนี้มาแล้วนะฮะ วิธีการสร้างสรรค์โอกาส วิธีการจบสกอร์ ทั้งหมดทั้งมวลต้องบอกว่าคือการเติมเต็มครั้งใหญ่สุดสู่ทีมนั่นเอง การปรับตัวสู่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเท่าที่เห็นมันช่างเร็วแล้วก็ง่ายกว่าปกตินะฮะสำหรับสองคนนั้น คงอาจจะเป็นเพราะว่ามีโอกาสมาแจมกลุ่มใหญ่ที่ศูนย์ฝึกในช่วงท้ายๆของซีซั่นก็เป็นได้นะฮะถามจากปากผมก็บอกเลยว่าทั้งคู่นั้นพร้อมใช้งานแล้วหลอมรวมแล้วก็รู้จักทีมดีพอสมควรนับเป็นด้านบวกลำดับต่อไปก็แทบจะอดใจรอดูลงสนามกันไม่ไหวแล้ว เท่าที่ว่ากันว่าตัวเลือกแดนหน้าเชลซีนั้นต้องห้ำหั่นกันสนุกอย่างแน่นอนเพราะกลุ่มเดิมอย่างโอลิเวียชิรูแทมมี่อับราฮัมเมสซี่บัสซัวยี่อาคริสเตียนพริซิสแล้วก็คารามัสันโอดอยนะฮะก็ยังอยู่กันครบนั่นเอง เป็นว่างานนี้ทางอัสปริโกต้าบอกเลยว่าสิ่งนั้นเข้มขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอนนะฮะ กัดกระชากลากเลื้อยแน่นอนนะฮะฤดูกาลหน้าเดี๋ยวเจอกัน เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เปิดตัวอย่างเป็นทางการอาร์เซนอลคว้าวินเรียนเปิดเบอร์เสื้อเป็นชีพเรียบร้อย โดยกันนี้วินเรียนนะผมอดีตปีกนะฮะตัวเก่งของเชลซีย้ายซบทีมอาร์เซนอลอย่างเป็นทางการแล้วโดยสัญญาประมาณ สาม ปีและจะใส่เสื้อหมายเลข สิบสอง นั่นเองโดยกันนี้อาร์เซนอลนะผมประกาศยืนยันคว้าตัววินเรียนนะฮะปีกประสบการณ์สูงชาวบราซิเลียนมาเข้าชินเอมิเรตสเตเดียมแบบไม่มีค่าตัวอย่างเป็นทางการแล้วเมื่อวันศุกร์ที่ สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมาหลังนักเตะหมดสัญญากับทางเชลซีทีมคู่ปรับร่วมกลุ่มลอนดอนนั่นเอง โดยนักเตะวัยสามสิบสองปีคนนี้เซ็นสัญญากับช้างปืนใหญ่อาร์เซนอลเป็นเวลา สาม ปีนะฮะ โดยจะสวมเสื้อหมายเลข สิบสอง พร้อมรับค่าเหนื่อยสัปดาห์ละ หนึ่งแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ หรือประมาณ สี่ ล้านบาท อย่างไรก็ตาม ถ้ารวมเงื่อนไข และก็โบนัสอื่นๆนะฮะจะทำให้พุ่งไปสูงถึงสัปดาห์ละ สองแสนสองหมื่น ปอนด์หรือประมาณ แปดจุดแปด ล้านบาทเลยทีเดียว ทางนี้นะผมวินเรียนย้ายจากอันจิมาคัสคาร่านะครับมาอยู่กับเชลซีตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ลงเล่นไปทั้งสิ้นทั้งหมด สามร้อยสามสิบเก้า นัดทำได้ หกสิบสาม ประตูโดยได้แชมป์พรีเมียร์ลีก สอง สมัยในซีซั่น สองพันสิบสี่ และ สองพันสิบห้า และ สองพันสิบหก นะฮะและก็ สองพันสิบเจ็ด ขณะที่ฤดูกาล สองพันสิบเก้า นั้นยังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเหมือนเดิมโดยลงเล่นรวมทุกรายการ สิบเจ็ด นัดทำได้ สิบเอ็ด ประตูกันเลยทีเดียว เป็นว่างานนี้นะผมก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการอย่างยิ่งใหญ่นะฮะในสไตล์ทางอาร์เซนอลนั่นเองครับโอ้โหวินเรียนไปซะแล้วนะฮะโชคดีโชคดี เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เผยค่าเหนื่อยวินเรียนรับกับอาร์เซนอลน้อยกว่าเดิมแต่ออปชั่นติดจรวดเลยทีเดียว โดยการนี้ทางเดลี่เมลนะผมสื่อชื่อก้องของเมืองผู้ดีระบุเลยว่าวินเรียนปีกชาวบราซิเลียนที่เพิ่งหมดสัญญากับทางเชลซีจะฟันค่าเหนื่อยโดยรวมประมาณ สองแสนสองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์กับทางอาร์เซนอลส่วนการเซ็นสัญญาจะมีขึ้นภายในวันอาทิตย์ที่ถึงนี้ โดยวินเรียนนะผมปีกชาวบราซิเลียนจะได้ค่าเหนื่อยรวมกันจากอาร์เซนอลสโมสรดังของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษสัปดาห์ละ สองแสนสองหมื่น ปอนด์หรือประมาณนะฮะ แปดจุดแปดศูนย์ ล้านบาทเมื่อเขาเซ็นสัญญากับทีมอย่างเป็นทางการแล้วตามการรายงานจากเดลี่เมลสื่อชั้นนำของเมืองผู้ดีนั่นเอง หลังจากที่ทางออยู่กับเชลซีมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม นะฮะตัวเขาเนี่ยก็เปิดเผยผ่านจดหมายการเปิดผนึกเมื่อวันอาทิตย์ที่ เก้า สิงหาคมของสัปดาห์ที่แล้วนะฮะที่ผ่านมาว่าจะไม่ต่อสัญญากับทีมแล้วบอกลาถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์อย่างแน่นอนซึ่งมันก็เป็นที่เชื่อกันว่าอาร์เซนอลนั้นคือทีมจะได้แข้งวัย สามสิบสอง ปีคนนี้ไปร่วมทัพอย่างแน่นอน ทั้งนี้ทางเดลี่เมลนะผมระบุเลยว่าที่จริงแล้วนั้นอาร์เซนอลให้ค่าเหนื่อยในเบื้องต้นกับวินเรียนน้อยกว่าที่เขาเคยได้รับกับเชลซีประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ปอนด์ หรือประมาณ สี่จุดแปดศูนย์ ล้านบาทนะฮะต่อสัปดาห์ที่กับเชลซีแต่ถ้ารวมเงื่อนไขอื่นแล้วมันก็จะทำให้เงินพุ่งไปถึงสัปดาห์ละประมาณ สองแสนสองหมื่น ปอนด์ได้เลยโดยตัวสัญญาจะมีระยะเวลา สาม ปีพร้อมกับมีออปชั่นจะขยายสัญญาออกไปอีกหนึ่งปีนั่นเองโดยสื่อเจ้าเดิมเสริมเพิ่มเติมอีกว่าวินเรียนนั้นจะเซ็นสัญญากับอาร์เซนอลอย่างเป็นทางการภายในวันอาทิตย์ที่ถึงนี้ต่างกับทางสกายสปอร์ตที่บอกว่าจะมีขึ้นในวันเสาร์ที่ สิบห้า สิงหาคมนี้โดยเป็นเชื่อกันว่าที่จริงแล้วอาร์เซนอลนั้นอยากจะเปิดตัวเขาก่อนหน้านี้แต่ตัดสินใจเลื่อนไปก่อนเพราะไม่กี่วันก่อนอาร์เซนอลเพิ่งประกาศปลดพนักงาน ห้าสิบห้า คนจะทำให้กลัวว่าการเปิดตัวของวินเรียนนั้นเร็วจะเกินไปมันจะทำให้หลายคนนั้นตำหนิสโมสรว่ายอมทิ้งพนักงานหลายชีวิตเพื่อนักเตะเพียงคนเดียวนั่นหรออ่านะผมเป็นว่างานนี้นะฮะวินเรียนของเรานะผมก็ไปได้สัญญา สาม ปีกับทางอาร์เซนอลเป็นที่เรียบร้อยก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะฮะก็ไปตามเส้นทางของเขาก็แล้วกันนะครับโชคดีนะฮะ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เชลซีเอายังไงบิ๊กเลเวอร์คูเซ่นเผยเงื่อนไขปล่อยฮาเวิร์ตซ์ โดยงานนี้ทางสิงห์บลูเชลซีเจอกดดันไม่ต่างกับทาง Manchester United ที่กำลังไล่ล่าจดอนซันโชเพราะล่าสุดรูดี้โฟลเลอร์ผอ.กีฬาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นแจ้งชัดเลยนะฮะพร้อมปล่อยไคฮาเวิร์ตคนนี้แต่ต้องทำตามเงื่อนไขที่สโมสรตั้งเอาไว้เท่านั้น โดยงานนี้รูดี้โฟลเลอร์ผู้อำนวยการการกีฬาของทางไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะฮะสโมสรดังแห่งเซชีบุนเดสลีกาเยอรมันยืนยันเลยว่าสโมสรตนนั้นจะพิจารณาขายไคฮาเวิร์ดกองกลางดาวรุ่งคนเก่งที่ราคาประมาณ เก้าสิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ สามพันหกร้อยเก้าสิบ ล้านบาทเท่านั้น โดยงานนี้ทางเชลซีนั้นถูกยกเป็นทีมเต็งหนึ่งที่ได้ตัวไคฮาเวิร์ดคนนี้มานานแล้วขณะที่ตัวนักเตะเองก็แสดงท่าทีชัดเจนเลยนะฮะว่าจะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างไรก็ตามทางห้างขายยาไม่ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องรีบร้อนทำเงินเข้าสโมสรมากมายสักเท่าไหร่นักและก็ยืนกรานที่จะปล่อยดาวเตะทีมชาติเยอรมนีวัยสิบปีคนนี้ในราคาที่ตั้งเอาไว้ประมาณ เก้าสิบ ล้านปอนด์เท่านั้นซึ่งนั่นเป็นเรทที่สิงห์บลูยังไม่พร้อมจ่ายนั่นเอง โดยตอนนี้ยังไม่ได้มีการตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยนะโฟลเลอร์ได้กล่าวกับคิกเกอร์นิตยสารลูกหนังชื่อดังของเมืองเบียร์ ผมอยากจะย้ำเตือนมาว่านี่เรากำลังพูดถึงนักเตะยอดเยี่ยมอย่างมากคนคนหนึ่งเลยนะเรื่องนี้ยังไม่มีอะไรใหม่มากมายเรามีจุดยืนที่ชัดเจนและได้มีการตกลงกับตัวนักเตะและก็ตัวแทนของเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเขาสามารถย้ายได้ตามเงื่อนไขที่ตกลงกันเอาไว้เท่านั้นถ้าไม่เป็นเช่นนั้นเขาก็จะอยู่เล่นที่นี่กันต่อไปเอานะผมเป็นว่างานนี้ ก็ถือว่าเด็ดขาดนะผมต้องรอดูกันต่อไปว่าทางเชลซีนั้นจะได้ตัวไคฮาเวิร์ดคนนี้ไปได้หรือไม่นะฮะ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ หน้าหงายเลยนะเนี่ยขุนค้อนปฏิเสธสองแข้งที่เชลซีนำเสนอเพื่อขอแลกกับดาวเตะแปดสิบล้านปอนด์ โดยการนี้ทางเชลซีสโมสรมหาเศรษฐีแห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะโดนทางเวสต์แฮมสโมสรร่วมกรุงลอนดอนบอกปัดข้อเสนอขอแลกตัวนักเตะสองรายของทัพสิงห์สงครามเชลซีกับดาวเตะมูลค่ากว่าแปดสิบล้านปอนด์ของทัพขุนค้อนนั่นเอง โดยการนี้เชลซีกำลังอยู่ในช่วงยกเครื่องทีมนะฮะในช่วงซัมเมอร์นี้โดยได้นำนักเตะหน้าใหม่มาร่วมทีมแล้วคือฮาคิมซีเยสและก็จิโมแวนเนอร์และตอนนี้พวกเขาก็พุ่งความสนใจไปที่ไคส์ฮาเวิร์สนะฮะซึ่งกำลังอยู่ในช่วงการเจรจาต่อรองกับทางไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเช่นกันแต่นี่ดูเหมือนจะไม่ใช่ดีลสุดท้ายของพวกเขาในช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้เพราะแฟรงค์แลมพาร์ดต้องการเสริมทัพในตำแหน่งแนวรับที่ทั้งผู้รักษาประตูรายใหม่แบ็กซ้ายและก็ปราการหลังตัวกลาง และกุนซือวัย สิบสอง ปีคนนี้นะผมก็จับตามองไปที่ไรในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กแม้ว่าดาวเตะทีมชาติอังกฤษรายนี้จะเล่นเป็นมิดฟิลด์อยู่ที่เวสต์แฮมก็ตามนะครับ โดยงานนี้ไบรท์นะฮะผมเริ่มต้นนะฮะกับการค้าแข้งในฐานะเซนเตอร์แบ็กโดยมาจากอะคาเดมี่ของเชลซีก่อนจะถูกปล่อยตัวเมื่ออายุ สิบสี่ ปีและแลมพาร์ดก็ต้องการเปลี่ยนแข้งวัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้ให้กลับมาเป็นปราการหลังตัวกลางอีกครั้งเพื่อแก้ปัญหาของเชลซีในระยะยาวอย่างไรก็ตามนะผมเวสต์แฮมนั้นต้องการเก็บไบรท์ที่จะลงสนามในพรีเมียร์ลีกทุกนาทีเอาไว้ในฤดูกาลนี้หรือไม่ก็ต้องการค่าตัวอย่างน้อยประมาณ แปดสิบ ล้านปอนด์กันเลยทีเดียว โดยทางเลสเตอร์นะผมตั้งราคาดาวเตะทีมชาติอังกฤษไว้ที่ประมาณ แปดสิบ ล้านปอนด์ ซึ่งเท่ากับสถิติโลกที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเคยจ่ายตอนเซ็นสัญญากับแฮร์รี่แม็กไกวร์เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วและตัวเลือกอย่างนิโคลัสตาเกียฟิโกเซอร์คิโอเรกิลอน และก็อเล็กซ์เตลลัสน่าจะเป็นทางเลือกที่ถูกกว่าส่วนมาร์คกูกูเรย่าและก็โรบินโกเซนที่เคยตกเป็นข่าวเช่นกันนั่นเองโอ้โหเป็นว่างานนี้นะฮะขุนค้อนปฏิเสธสองแข้งที่เชลซีนำเสนอมาเลยเพื่อขอแลกดาวเตะจำนวนมูลค่าประมาณ แปดสิบ ล้านปอนด์ที่ผู้จัดการแฟรงค์ยื่นไปนะฮะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะครับผมว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นสรุปข่าวรวมสโมสรเชลซีประจำวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยใช้ผู้บ้าคลั่งเชลซีครับ